ช่วงรู้ก่อนรวยกว่า
Getting born in the state of Mississippi. Papa was a copper and mama was a hippie. In Alabama, she was swinging a hammer. Price you gotta pay when you break the panorama. She never knew that.
ราคา silver เมื่อ ปีที่แล้ว 2010 เดือน 8 วันที่ 1 ราคาอยู่ที่เท่าไหร่พอจำได้ไหมครับ ประมาณเมื่อกี้ผมก็นั่งเปิดดู 18 ถึง 19 เหรียญต่อออนซ์ 18 ถึง 19 เหรียญต่อออนซ์เมื่อประมาณวันที่ 1 เดือน 8 ปีที่แล้ว ผ่านมาเพียง 6 เดือน ในวันที่ 28 เมษายนจาก 18 ออนซ์ เมื่อวันที่ 1 เดือน 8 โดยประมาณนะ มาเป็น 49 ออนซ์ในเวลา 6 เดือน นี่คือ silver 49 กับ 18 เมื่อกี้ผมคูณคร่าวๆประมาณ 2.7 เท่า 2.6 2.7 เท่า แล้วก็มีการประกาศเพิ่ม margin โดยทาง CME เพิ่ม margin ของ Silver ในช่วงเวลาประมาณ 1 เดือนที่ผ่านมาเพิ่ม margin ประมาณ 3 ครั้ง จากระดับ 9 เป็น 11 จาก 11 เป็น 13 เพิ่มครั้งหลังสุด ประมาณวันที่ 2 พฤษภา สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ Silver จาก 49 ลงจากเขาลงมาทันทีครับ 49 ลงมาเจอที่เท่าไหร่ครับ 34 เหรียญภายในเวลาประมาณ 10 วัน 49 มา 34 ต้องบอกว่าพระเจ้าเลยนะฮะ 10 กว่าเหรียญนี่กี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหมครับ 30-40% นะ